อ่า yeah yo อ่า yeah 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 let's go อ้าว เฮ้ยอ้าว เฮ้ยอ้าว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาจริงดิ โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมทั้งหลายวันนี้มาอยู่กับ อี พี สองกับอ้าว เฮ้ย จริงเหรอว้ายโอเค <laughs> โอ้โห เริ่มรู้สึกว่าเริ่มมั่ว โอเคครับผมมา สวัสดีกันด้วยนะทุกท่านกำลังรับชมรายการ Rocker แล้วตอนนี้อยู่ในช่วง เฮ้ย อยู่ในเขาเรียกว่าอะไร รายการ เอ้ย หรือว่าอยู่ในช่วงดีกว่านะ อยู่ในช่วง เฮ้ย จริงดิ โอ้โหวันนี้มาอยู่กันใน อี พี ที่สองนะ วันนี้ผมจะมาอ่านคู่มือเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ฉบับ The Walking Dead Thailand นะ โอเค ฉบับ The Walking Dead นั่นแหละ <laughs> คือเอามาจากหนัง The Walking Dead นะ แล้วก็เอามาให้เราดูว่า สิบเจ็ด ข้อต่อไปนี้ มันสมควรหรือไม่อย่างไรหรืออะไร แล้วแต่ในตัวผม ผมเนี่ยชอบเป็นคนชอบซอมบี้อยู่แล้วนะ ชอบแบบโอ้โหซอมบี้มาก็ไม้หวดหัวอะไรประมาณนี้เออผมก็เลยติดความรุนแรงมาตั้งแต่เด็กก็เพราะซอมบี้นี่แหละนะ จนผมมาได้ดูหนัง The Walking Dead ผมเชื่อเลยว่าทุกคน เอ๊ะ ผมเชื่อเลยว่าอย่างน้อยอ่ะต้องมีคนเคยดู The Walking Dead นะ จริงๆนะ โอเค แล้วก็วันนี้เขามีเพจหนึ่งที่ชื่อว่า The Walking Dead Thailand นะ เป็นเกี่ยวกับข่าวสารเกี่ยวกับ The Walking Dead นะฉบับแบบคนไทยเขามาเรียบเรียงแล้วให้เราอ่านอะไรอย่างงี้นะ โอเค วันนี้เรามาอยู่ในคู่มือเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นะ The Walking Dead โอ้โห เฮ้ย จริงเหรอนะ เราจะมาดูกันในณบัดนาวนะ <laughs> โอเค ช่วงนี้อาจจะเข้าสู่ช่วงจริงจังหน่อยแล้วกันนะ โอเค let's go มาข้อที่หนึ่งกันเลยนะ ข้อที่หนึ่งมีสติหาคนใกล้ตัวที่คุณไว้ใจครอบครัวของคุณพยายามหาพวกเขาให้เจอ เพราะคนในครอบครัวของคุณอาจจะช่วยผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้ โอเคครับผม ข้อที่หนึ่งโอเคอาจเป็นจริงนะ วันนี้เราจะมาเทียบว่าอาจเป็นจริงหรือไม่สมควรยังไงนะ โอเคมามาดูข้อที่สองกัน ข้อที่สองฮะหาอาวุธใกล้ตัวเท่าที่จำเป็น และต้องคำนึงว่าอาวุธเหล่านี้มันจะไม่เป็นอุปสรรค อาวุธประเภทปืน จะมีข้อจำกัดในเรื่องกระสุนพร้อมจะหมดอายุตลอดเวลา และทุกครั้งที่ยิงเสียงดังเกิดขึ้นยิ่งล่อให้พวกซอมบี้มาตรงคุณ ดังนั้นควรหาอาวุธระยะประชิด เช่นมีดดาบ หน้าไม้ธนูของมีคมติดตัวไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน ด้วยเหตุที่อาวุธจำพวกนี้สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ และเสียงเงียบหากไม่ทำเป็นจุดจุดสนใจของพวกเราซอมบี้ โอเคครับผม ข้อสองเห็นด้วยครับผม อาผ่าน ข้อสามครับเสบียงเป็นสิ่งสำคัญ พยายามหาอาหารที่สามารถเก็บไว้ได้นาน เช่นอาหารแห้ง อาหารกระป๋อง หรือ คุณเออหรือถ้าคุณไม่เกี่ยงหรืออาหารหลักอนามัยไม่ต้องสนใจเรื่องอาหารเรื่องหมดอายุเร็วก็สามารถโกยติดตัวไว้ประทังชีวิตได้เวลานั้นหิวก็คงกินได้ทุกอย่างโอเคครับผมอันนี้ก็มีส่วนถูกอยู่นะมีส่วนถูกกับมีส่วนผิดแต่อันนี้คือแบบไม่เกี่ยงเพราะว่าเขาได้อธิบายออกมาด้วยนะโอเคมาดูข้อที่สี่กันเลยนะข้อที่สี่ถ้าคุณอยากมีชีวิตรอดคุณควรที่จะหัดกินกระรอกไส้เดือนงูหรือตัวอะไรที่คนปกติเขาไม่กินกันเผื่อวันหนึ่งคุณจนมุมหรือไม่เหลืออะไรของประทังชีวิตเลยคุณสามารถขุดดินและสามารถนำอาหารพวกนี้จากธรรมชาติได้อ่า <laughs> มีวงเล็บด้วยนะโอ้โหอันนี้ก็สไตล์แบเกียวนะโอเคเห็นด้วยครับผมจัดไปข้อที่ห้ากัน น้ำคือเสบียงที่สำคัญที่สุดถ้าคุณหาของกินไม่ได้คุณจำเป็นต้องมีน้ำเท่านั้นถ้าคุณขาดน้ำเท่ากับชีวิตของคุณก็ไปต่อไม่ได้คุณควรใช้น้ำสะอาดประหยัดและใช้ไว้ดื่มเท่านั้นหากคุณเจอแหล่งน้ำไม่มั่นใจว่ามันกินได้หรือเปล่าคุณสามารถใช้ผ้าสะอาดไว้กรองน้ำจากนั้นทิ้งผ้านั้นไว้สักพักให้ตกตะกอนจากที่คุณตักเอ่อตักน้ำเหล่านั้นขึ้นมาดื่มแนะนำแนะนำว่าควรใช้บริเวณผิวน้ำหรือคุณมีเวลาไม่กลัวว่าจะพวกซอมบี้จะมาเล่นงานคุณก็สามารถจุดไฟต้มน้ำฆ่าเชื้อดื่มก่อนได้แต่ว่าใครล่ะจะมีขนาดจะมีเวลาขนาดนั้นไฟก็จะหาได้ที่ไหนดังนั้นเอาเท่าที่ได้ละกันนะโอเคข้อนี้ก็เห็นด้วยนะจากข้อห้าโอเคครับผมไปเราหันไปเลยกันเลยก่อนที่จะไปนะข้อห้าก็น้ำเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะให้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆคือเราเนี่ยขาดน้ำสามวันคือตายขาดอาหารเจ็ดวันคือตายครับผมโอเคนะเข้าที่รู้ข้อมูลมาประมาณนี้นะฉะนั้นน้ำสำคัญกว่าอาหารนะแต่สำคัญไม่เออแต่อาหารไม่ใช่ว่าจะไม่สำคัญนะก็สำคัญพอๆกันนะแต่น้ำคือต้องประทังชีวิตไว้ก่อนเพราะน้ำใช้มากสุดเจ็ดสิบ เจ็ดสิบหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายที่ต้องใช้น้ำนะโอเคไปดูข้อที่หกกันเลย สถานที่ปลอดภัยคือสถานสถานที่ที่ไม่ปลอดภัยเวลาเกิดโรคระบาดสถานที่ปลอดภัยที่มีรั้วล้อมกรอบชิดมักจะเป็นพื้นที่ของฮะของคนที่ตั้งเป้าหมายอยู่แล้วถ้าคุณไป ไปถึงที่นั่นก่อนตัวของคุณก็จะโชคดีมากแต่ถ้าคุณไปถึงทีหลังและพบว่าปลอดภัยเหล่านั้นมีเจ้าของอยู่แล้ว และถ้าคุณห่วงเรื่องความปลอดภัยคุณควรเดินออกมาหากสถานที่ใหม่แต่คุณคิดว่าคงไม่มีสถานที่ปลอดภัยที่อื่นอีกแล้วและที่เจออาจเป็นสถานที่สุดท้ายคุณต้องพยายามแสดงตัวให้เห็นเจ้าเออให้เจ้าของพื้นที่เห็นและรู้ว่าไม่เป็นอันตรายเช่นอย่างแรก คุณต้องแสดงให้เขาเห็นว่าคุณไม่มีอาวุธซึ่งถ้าคุณฉลาดคุณควรเอาอาวุธไปซ่อนไว้เผื่อเกิดฉุกเฉิน ตัวอย่างที่สองถ้าในกลุ่มของคุณมีเด็กมาด้วยคุณควรอุ้มเด็กขึ้นและทำยังไงก็ได้ให้เด็กร้องไห้เพื่อเพิ่มความน่าสงสาร สี่เออสาม ถ้าคุณมีผู้หญิงหรือคนแก่มาด้วยยิ่งง่ายไปใหญ่ หากพวกสาวๆเริ่มปีบน้ำตาและคนแก่ที่กำลังแกล้งเป็นลม รับรองว่าเจ้าของที่ต้องมีเห็นใจ นึกง่ายๆฮะ skill ตอแหลของแครอ <laughs> แครอน โอ้โห รู้จักกันดีนะ โอเค เหล่านั้น กระป๋อง กระป๋องจะกระทบกระเทือนทำให้เกิดเสียงดัง และเราก็จะได้ไหวตัวทัน และข้อสุดท้ายควรมียามเวรทั้งคืน หรือถ้าคุณตัวคนเดียวก็ควรดับไฟและอยู่เงียบที่สุดนะดีที่สุดแล้ว โอเคครับผม ข้อเจ็ดผมก็อยากจะมีอะไรจะเสริมเหมือนกันนะ จากการที่พูดมาผมว่าถ้าอยู่คนเดียวอาจจะอยู่ให้เงียบที่สุดหรือไม่จุดไฟก็ถูกนะ แต่ผมว่าถ้าควรอยู่คนเดียวจริงๆ ผมว่าแนะนำให้แบบว่าอยู่ในป่าใช่ไหมเราควรอยู่บนต้นไม้ครับผม คือคืออาจต้นไม้อาจจะมีงูมีอะไรก็ยังดีกว่ามีซอมบี้อยู่ด้านล่างใช่ป่ะ ถ้าสมมุติเรานอนบนต้นไม้อาจจะเสี่ยงต่อการตก มันไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าเราสามารถทำเปทำอะไรที่สามารถนอนได้อยู่แล้ว โดยเฉพาะคนที่ไม่นอนกลิ้งนอนอะไรนะ อันนี้คือข้อยกเว้นนะ โอเค ส่วนนอนกันเป็นกลุ่มก็อย่างที่เขาแนะนำเลยนะ ดีที่สุดแล้วนะ โอเค ไปไปข้อแปดกันเลย ข้อแปดนะ การรับมือกับพวกซอมบี้ สติต้องมาเป็นอันดับแรก ความยากง่ายฆ่าซอมบี้ขึ้นอยู่กับความเน่าของตัวซอมบี้ ถ้าซอมบี้ใหม่ๆให้เล่นงานบริเวณหัวเท่านั้น โดยใช้อาวุธที่คุณมีนั่นแหละ ถ้าคุณมีกระสุนเยอะและไม่เชี่ยวชาญการปะทะกับซอมบี้ ก็ยิงเพื่อฆ่าดีที่สุด แต่ถ้าคุณเชี่ยวชาญและสามารถต่อสู้ระยะประชิดได้ ก็สามารถใช้มีดแทงบริเวณส่วนหัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ขึ้นกับจำนวนซอมบี้ด้วย หากที่หากมีจำนวนซอมบี้มากเกินจะรับมือ ก็หาทางหนีให้ดี นี่คือคำตอบเดียวเท่านั้น เพราะชีวิต ชีวิตจริงคงไม่มีรถน้ำมันมาให้เราระเบิดให้เป็นได้ฝูงๆหรอกนะ โอเค อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการใช้อาวุธระยะประชิดให้ถูกวิธี หรือว่าการรับมือกับซอมบี้ให้ดีที่สุดนะ อย่างเช่นพูดง่ายๆก็คือเอ่อถ้ามองจากเกมทั่วไปก็คือการ stealth นั่นเองนะ โอเค โอเคฮะ มาต่อข้อเก้าใหม่ <laughs> เมื่อกี้โอ้โหจู่ๆเปิดประตูมาเฉยเลย โอเคมา ข้อเก้าถ้าซอมบี้เน่าและจำเป็นพวกซอมบี้เลเวลต่ำๆรอให้วันเออรอให้มันแห้งตายเท่านั้น ถ้าคุณใจแข็งพอก็ไม่ต้องไปรอสนใจพวกมัน หรือถ้ามันขวางทางคุณก็ปัดปัดเขี่ยเขี่ยเหยียบเหยียบแทงแทงพวกมันก็ตายแล้ว บาง quest ก็เอานิ่ม <laughs> เอานิ้วจิ้มก็ทะลุแล้วนะ โอ้โห อันนี้ก็ไม่แปลกเท่าไหร่เลยนะ ถ้าใครสังเกต The Walking Dead ตั้งแต่ซีซั่นแรกจนถึงซีซั่นปัจจุบันนะ ซอมบี้อาจจะมีผุอาจจะมีเละ อาจจะมีหลุดอะไรกันบ้างนะ แต่ข้อระวังเลยก็คือกลิ่นของมันนะ อาจจะแรงพอตัวนะ ก็ไม่ต่างกับศพที่อื่นนะ ศพที่จมน้ำอะไรเงี้ย อาจจะเน่าอาจจะเละ รอแห้งตายก็คงจะยากนะ ก็เขี่ยๆจิ้มๆทะลุก็ ไม่ไม่ดี <laughs> คือสิ่งที่มาอย่างแรกเลยคือเหม็นแน่นอนนะ โอเคป่ะ ไปดูข้อสิบกันเลย ข้อสิบ คุณต้องชินกับกลิ่นซอมบี้ เลือดน้ำเหลือง เพราะคุณอาจจะเจอสิ่งเหล่านี้ ทุกๆก้าวที่คุณเดิน หรือทั้งชีวิตของคุณนะ โอ้โห แน่นอนครับผม การที่ชินกับกลิ่นต้องมาเป็นอันดับแรกอยู่แล้วสำหรับข้อสิบ พูดถูกต้องครับผม เพราะว่าซอมบี้ที่ตายไปแล้วอ่ะ มันคงไม่เป็นสภาพคนที่เดินมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่มีกลิ่นไม่มีเสียงอะไรหรอกนะ มันเพราะมันไม่ใช่หนังซอมบี้ที่รักนะ <laughs> โอ้ไปหนังรักโรแมนติกอีเอเฮโรติอะไรก็ไม่รู้แล้วนะ โอเค ก็ตามนั้นนะว่า เออควรชินกับกลิ่นไว้น่าจะดีที่สุดแล้วนะ โอเคไปไปดูข้อสิบเอ็ดกันเลย ข้อสิบเอ็ด ถ้าเจอแหล่งน้ำสะอาดควรอาบน้ำ เพราะไม่รู้ว่าคุณจะได้ได้มีโอกาสอาบน้ำอีกครั้งเมื่อไหร่ และเก็บน้ำสะอาดไว้ให้มากที่สุด ลำดับความสำคัญอย่างแรกคือการเก็บไว้เพื่อดื่มเออเพื่อดื่มกินก่อน ส่วนที่เหลือค่อยไว้ค่อยนำไปใช้อย่างอื่น หนึ่ง ในการในการอ่ะในการอาบน้ำดังอ่ะดังนั้นจากนั้นตัวคุณต้องชินกับเรื่องกลิ่นซอมบี้กลิ่นของตัวคุณเองและเพื่อนๆของคุณต้องทำตัวให้ชินด้วยกันเอง <laughs> กลิ่นตัวนั่นแหละพูดง่ายๆก็ไม่แปลกนะว่าการอาบน้ำก็ต้องช่วยลดกลิ่นตัวของตัวเองอยู่แล้วนะแต่ถ้ากลิ่นซอมบี้นี้ทุกคนก็ต้องชินอยู่แล้วนะโอเคผมเห็นด้วยนะโอเคจัดไป ข้อสิบสองครับผมเมื่อคุณเจอสถานที่ปลอดภัยให้คุณปักหลักแล้วลักษณะเมืองที่ดีมีรั้วรอบชิดมีพื้นที่ด้านในด้านเออด้านในให้ใช้สอยปลูกผักพืชเลี้ยงสัตว์ทำเกษตรกรและอาศัยได้มีการแบ่งปันหน้าที่กันอย่างชัดเจนนะโอเคเรื่องนี้ถูกต้องครับผมเพราะว่าถ้าไม่มีการแบ่งปันหน้าที่เหมือนกับเราจะอยู่กันธรรมดาแบบชาวบ้านก็ไม่ได้นะเนื่องจากที่ว่า ศัตรูของเราไม่ใช่แบบ ศัตรูของเราไม่ใช่พวก จะอธิบายไงอ่ะคือปัจจุบันศัตรูของเราก็ไม่ใช่พวกเพื่อนที่มาแกล้งอะไรเราอยู่แล้วใช่ศัตรูของเราคือซอมบี้กับพวกอ่าก่อจลาจลและหรือว่าพวกลิปริต จะพูดกบฏมันก็ มันก็แปลกนะ <laughs> ผมเรียกว่าพวกโจรละกันนะโอเคเข้าใจง่ายที่สุดนะ การที่แบ่งแบ่งเวรแบ่งพักแบ่งพวกหรือแบ่งหน้าที่กันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในสถานที่ปลอดภัยที่คุณอยู่นะโอเคข้อที่สิบสองเห็นด้วยฮะจัดไปโอเคมาข้อที่สิบสามกันนะข้อที่สิบสามถ้าคุณถ้าคุณปรับตัวได้สิ่งที่คุณควรระวังไม่ใช่ซอมบี้แต่เป็นพวกคนด้วยกันเองต้องช่วยสอดอะสอดส่องคัดกรองคนที่พบเจอช่วยกันเป็นหูเป็นตาเพราะไม่แน่ใจว่าอาจจะเจอคนแบบนีแกนก็ได้ใครจะไปรู้แต่เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ควบคุมได้ยากมากๆดังนั้นต้องบอกว่าเป็นเรื่องของดวงละกัน <laughs> ก็ไม่แปลกนะใครรู้จักนีแกนมา เออมันก็ผ่านซีซั่นเจ็ดมาแล้วเนาะคือเออใบ้ๆหน่อยก็คงไม่เป็นไรนะนีแกนคือคนที่เอาไม้เบสบอลจี้ชี้หน้าทุกคนใน The Walking Dead แล้วก็ฟาดหัวเกนตายนะโอเค <laughs> กูเฉลยเลยใครเออใครดูช้าแล้วมาดูคลิปนี้ก็โอเค อาร์ ไอ พี ไปแล้วกันเนาะ
Oh crap.
โอเคครับผมมา มาต่อข้อที่สิบสี่กันนะ ข้อที่สิบสี่คุณควรพยายามหากลุ่มและอาศัยกันอยู่เป็นกลุ่ม เป็นสังคมมากกว่าเร่ร่อนไร้จุดหมาย มนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม จะจะยื้อชีวิตของคุณได้ยืดยาวมากกว่าตะลุยเดี่ยว โอเคครับผม ข้อนี้เห็นด้วย ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะ แค่อยู่กันเป็นกลุ่มก็ช่วยให้ตัวเองชีวิตรอดยาวขึ้นแล้วแต่ ถ้าอยู่เป็นกลุ่มแล้วไม่ได้เรื่องกันสักคนก็ไม่ต่างกับ อาร์ โอ วี นะ เจอทีมกากทีมอะไรเงี้ยก็พากันตายห่าหมดก็ไม่ต่างกับ The Walking Dead นะ ถ้าอยู่เป็นกลุ่มไม่มีใครกล้าดีกล้าพอเลยก็ตายห่ากันหมดนะ โอเค โอเค มาดูข้อที่สิบห้ากันนะ โอ้โห ข้อที่สิบห้านี้อาจจะหดหู่ไปหน่อยแล้วกันนะ โอเค ข้อที่สิบห้า สำหรับคนที่ยอมแพ้ไม่ไม่มีที่ว่างสำหรับคนอ่อนแอในโลกที่บิดเบี้ยวแบบนี้ ซอมบี้เดินเกลื่อนเมือง ถ้าคุณยอมแพ้กับชีวิต เพื่อที่จะไม่เป็นภาระของคนอื่นๆในกลุ่ม มีอยู่สองข้อที่คุณควรทำ หากคุณยอมแพ้ข้อแรกคือฆ่าตัวตาย กับข้อสองที่ยอมกลายเป็นพวกซอมบี้ ก็คือการตายนั่นแหละ ฮ่าฮ่า ดังนั้นการที่การที่คุณจะอยู่ในโลกแบบนี้ คุณต้องสตรองและสตรองและสตรองมากๆ คนที่เอ่อคนที่รัก เอ่อ คนที่คุณรักอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยใช้ชีวิตกับคุณทุกคน และคุณต้องเข้าใจในเรื่องเหล่านี้ด้วยนะ โอเค อันนี้ก็ไม่แปลกเลยเนาะ ใครรับไม่ได้ก็ ก็ไปตายซะนะ โอเค <laughs> ก็ตามนั้นนะ โอเค มา มาดูข้อที่สิบหกกัน สิบหก นะ อย่าโหยหาถึงการรักษาหากโลกหาโรคนี้มีวิธีรักษาถ้าเราไม่ใช่คนที่สำสำคัญมากพอแน่นอนว่าเราต้องถูกมองข้าม สิ่งที่เราควรคิดคือจะอยู่ต่อไปอย่างไรให้นานที่สุด โดยไม่คาดหวังจะมีวิธีการรักษาหรือไม่แต่จะหากวันหนึ่งมันมีการรักษาและคุณและการรักษาเหล่านั้นมันเดินทางมาหาตัวคุณ ก็ถือว่าเป็นรางวัลชีวิตของความอดทนของคุณนะ โอเค เรื่องนี้ผมเห็นด้วยนะ เพราะว่าการรักษา เอ๊ะ แต่ผมว่ามันก็เป็นไปไม่ได้อยู่อีกส่วนหนึ่งนะ เพราะว่าการที่เกิดซอมบี้อ่ะ มันไม่ได้เกิดจู่ๆเกิดตามหมู่บ้าน เกิดตามการเป็นโรคอะไรเงี้ย มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ การที่เกิดซอมบี้นะ มันเป็นการที่แบบว่ามันต้องเกิดในห้องวิจัยหรือในห้องอะไรอย่างงี้ คือถ้าจะเหลือด็อกเตอร์ที่ตรวจสอบคือมันเหลือน้อยมากนะ เพราะด็อกเตอร์ก็ไม่ใช่ว่าชำนาญอาวุธอะไรทุกสิ่งนะ เพราะด็อกเตอร์ก็เป็นคนคิดค้นพวกมันขึ้นมานะ แล้วคนที่ผลิตผลิตเซลล์หรือทำให้คนกลายเป็นซอมบี้อ่ะตายไปละ เราก็ไม่รู้ต้นตอของซอมบี้ เราก็ต้องมาสืบค้นกันใหม่อะไรอย่างงี้นะ จะเป็นการอะไรที่ยากมากจะมีกะจะมีการรักษานะ ส่วนใหญ่สืบค้นก็จะตายหากันหมดเลยนะ <laughs> อันนี้ก็ไม่แปลกอะไรเลยนะ โอเค ก็ถ้าสมมุติว่ามันมีการรักษาขึ้นมาจริงๆ แล้วโลกนี้มีซอมบี้อยู่จริงๆนะ ก็คนที่ ได้การรักษาก็คิดว่าเป็นรางวัลของชีวิตที่ได้ผ่านอุปสรรคอะไรมากมายมาจนถึงวันนี้ แล้วก็เราได้รับการรักษาทุกคนกลับมาเป็นปกตินะ โอเค อันนี้ก็คือว่า ก็ดีนะ ก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะ โอเค มาดูข้อ สิบเจ็ด น่าจะเป็นข้อสุดท้ายสำหรับ part นี้ก็แล้วนะ โอเค ข้อ สิบเจ็ด เชื่อเถอะว่ามันไม่ได้สนุกเลย ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นจริงๆ ถ้าซอมบี้ระบาด สิ่งที่คุณต้องการในตอนนั้น นั่นเชื่อว่าคืออยากกลับไปใช้ชีวิตสงบสุขอีกครั้ง ดังนั้นควรภาวนา อย่าขอให้มันเป็นแค่ความฝัน เพื่อตื่นขึ้นมาจะได้กลับมาใช้ชีวิตในโลกที่ไร้ซอมบี้ อืม เรื่องนี้ก็คือเรื่องจริงนะ ถามหน่อย ใครอยากจะตื่นมาแล้ว แล้วแบบว่า เอ่อ เจอซอมบี้แล้วสนุกนะ คือซอมบี้อ่ะ ถ้าสมมติซอมบี้ระบาดทั่วโลกเลยนะ เอ่อ คนเราอ่ะ มันจะไม่มีสิทธิ์อยู่แล้ว เพราะว่า บางคนก็อาจจะคิดสนุกไง คิดโอ้โห โลกที่ไม่มีกฎเกณฑ์ ไม่มีกฎหมายอะไรจะทำอะไรก็ได้นะ จะปล้นนู่นปล้นนั่นปล้นนี่อะไรก็ได้ แต่ควรคิดอยู่อย่างหนึ่งนะ การที่คุณทำแบบนั้นมันอาจจะสนุก แต่ชีวิตที่คุณจะอยู่ต่อไป ตอนวัยรุ่น ผู้ใหญ่ วัยทอง หรือชรา คุณจะอยู่ยังไง เนื่องจากที่แบบว่า มันไม่มีการผลิตอะไรขึ้นมาแม้แต่ขนมอาหารกระป๋องหรืออาหารอะไรแล้วนะ เพราะทุกคนกลายเป็นซอมบี้ และไม่มีใครสมองเหมือนกับตอนเป็นคนอยู่ตอนนี้แล้วนะ ก็คือทยอยกันตายนั่นแหละ แล้วของที่เคยมีอยู่ก็ถูกปล้นปล้นปล้น เพราะว่าคนที่เหลือรอดก็ไม่ใช่แค่เราคนเดียวอะ มันมีตั้งหลายคนนะ แล้วการที่จะรับมือกับซอมบี้ที่คนคิดว่าง่ายนะ มันไม่เหมือนใน Dead Rising นะ ที่แบบว่าเราจะประกอบฆ่าซอมบี้ได้ทีละร้อยตัวพันตัวนี่คือไม่ใช่นะ ชีวิตจริงมันตายยากกว่านั้นนะ ลองคิดหัวกะโหลกของมนุษย์เนี่ย หัวกะโหลกของมนุษย์เนี่ยมันสามารถอยู่ได้เป็นพันพันปี ถึงปะวะ ไม่รู้นะ ผมรู้สึกเดาๆไปงั้นแหละ แต่มันก็ไม่ต่างกับกระดูกไดโนเสาร์นะ เพราะว่าการที่เรา การที่กระดูกอยู่พันๆปีแล้วมันยังแข็งตัวอยู่ คือมัน เออ คือมันหนากว่าหินนะ คิดดูแล้วการที่เราเนี่ยจะไปรับมือกับซอมบี้ด้วยการ stealth ด้วยการเอามีดไปแทงคอหอยไปแทงหัว คิดนะ บางครั้งความเป็นจริงอาจเอามีดไปแทงแล้วมีดอาจจะยุบก็ได้นะ คนหัวคนนะ มันไม่ใช่สมอง มันไม่ใช่สมองหมูที่จะอ่อนอะไรขนาดนั้นนะ โอเค อันนี้ก็เป็นข้อคิดเตือนใจอีกอย่างนึง คนที่คิดสนุกว่า เฮ้ย ถ้าวันนึงซอมบี้มันมาจริงๆอ่ะ เราอาจจะสนุกอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ เออ เรื่องนี้ผมยอมรับว่าผมเคยคิด แต่ผมมาลองคิดไตร่ตรองดูอีกทีคือ ถ้าอยู่แบบนั้นเราไม่มีเป้าหมายอะไรแล้ว ผมก็ อืม ไม่รู้จะอยู่ไปเพื่ออะไรเนาะ ก็นั่นแหละนะ ก็ควรจะยอมแพ้กับชีวิตดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ถ้าถึงวันนั้นก็ค่อยคุยกันอีกที แต่ขอให้มันเป็นแค่ฝันละกัน นะโอเคฮะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกับรายการเฮ้ยกับช่วงเฮ้ยจริงดิ part สองนะหรือ อี พี ที่สองนั่นเองผมเขียนเป็น part หรือ อี พี วะโอ้ยกูลืมกับตัวเองหมดแล้วเนี่ยนะโอเคก็สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันด้วยนะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ The Walking Dead การเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ทั้ง สิบเจ็ด ข้อของเพจ The Walking Dead Thailand กันตอนนี้แล้วนะหรือใครอยากดูเพจนี้เพิ่มเติมผมสามารถให้ลิงก์ได้ด้านล่างคือเอ่อเขาเรียกคือเครดิตของเอ่อที่ผมนำมาอ่านในวันนี้นะถึงผมไม่ได้ขอเจ้าของก็ต้องขออภัยด้วยนะผมก็ ขอประมาณนี้แหละนะ <laughs> ผมรู้สึกพูดนานแล้วมันติดติดขัดขัดยังไงไม่รู้เพราะว่าผมก็เหนื่อยเป็นเหมือนกันนะผมไม่ใช่แรปเปอร์อะไรประมาณนี้นะ <laughs> ผมรู้สึกยิ่งพูดนานยิ่งมั่วละโอเคฮะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันด้วยนะถูกใจกดอย่าลืมกดไลค์ติดอย่าลืมกด subscribe ถ้าใครอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ก็สามารถ search ไปตรง Facebook ว่า The Walking Dead Thailand นะหรือว่าใครขี้เกียจก็สามารถดูด้านล่าง description แล้วกดเข้าไปตามลิงก์นั้นได้เลยนะโอเคเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ see you goodbye ครับผม Yo yo อ่ะ yeah อย่าเอาไปแค่ความฝันนะ อย่าอยากให้เป็นความจริง